โอ้โหเละหมดเลยอะ ผมไม่ได้มาผมไม่ได้มาเป็นปีเลยนะครับนี่ นี่กลิ่นเขาจะหอมมากเลยนะเวลาสุกเนี่ย หอมเหมือนกล้วยหอมเลยนะครับกล้วยไข่กล้วยหอม โอ้รกมากไม่รู้เดินไม่ได้หรือเปล่าเนี่ย รกมากเลยนี่ โอ้นี่ นี่นี่นี่มะตาดต้นนี้ยังจำกันได้ไหมเอ่ยที่ผมได้ มาสอยเอาไปทำกับข้าวนะครับ ลูกยังเล็กอยู่เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kon Dern Tang นะครับหลังจากที่ผมได้หายไปนานนะครับ ผมก็ได้กลับเข้ามาในป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งผมก็ติดธุระนะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างวันนี้นะครับก็มาตามคำขอของพี่ๆเพื่อน เอฟ ซี ที่เคยขอกันมานะครับว่าให้มาดูต้นไม้นะครับที่ผมน้องวัดแล้วก็น้องๆคนอื่นๆได้เคยมาช่วยกันปลูกเอาไว้นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ ใกล้จะถึง กระต๊อบที่ผมกับน้องวัดแล้วก็น้องน้องๆคนอื่นๆได้มาสร้างเอาไว้นะครับกระต๊อบหลังแรก ของน้องวัดยังจำกันได้ไหมเอ่ยนานมากแล้วนะครับช่วงนั้น ไม่รู้ว่าต้นไม้ของเราเนี่ย เหลือรอดอยู่บ้างหรือเปล่าเพราะว่า ปีนี้นะครับไฟป่ามาหนักมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ยังลำธารที่อยู่ติดกระต๊อบแล้วนะครับนี่ น้ำนี่ยังเยอะอยู่เลยนะครับนี่น้ำใสด้วยนะครับ โอ้เดี๋ยวไปดูกระต๊อบก่อนเป็นไงบ้างนะครับ ดูน้ำยังใสมาก ถือว่าน้ำเยอะมากๆเลยนะครับที่นี่ ลำธารสายนี้นะครับจะมีน้ำตลอดทั้งปีเลยนะครับผม โอ้ โอ้ แต่น้ำจะน้อยกว่า คราวก่อนที่เรามานะครับ โอ้ดูกระต๊อบนู่น ดูดิ โอ้โหเละหมดเลยอ่ะผมไม่ได้มาเป็นปีเลยนะครับนี่ โอ้โห เละหมดเลยอ่ะ ดูดิ อะไรเนี่ยน้องวัดเก็บอะไรวะเนี่ย โอ้ หลายปีแล้วนะครับสภาพก็อย่างที่เห็นนะครับผม เละเลยนะครับ น้องวัดก็มาดูต้นไม้เป็น ระยะระยะนะครับต้นไม้ต้องต้องเดินมาทางนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูว่ามันเป็นยังไง ทางก็เหมือนมีคนมา บ่อยนะดูดีโล่งเลย ผมก็กลัวงูจังเลยนะทางเนี้ย ข้ามตรงนี้โอ้ เอ้ยนี่มีรอยเท้าฉันด้วยนี่ อืม นี่ลูกเตยป่านะครับผม อ๋อนี่ นี่กลิ่นเขาจะหอมมากเลยนะเวลาสุกเนี่ย หอมเหมือนกล้วยหอมเลยนะครับกล้วยไข่กล้วยหอม นี่ข้างในเขาจะเป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับ นี่แค่เป็นอย่างนี้นะครับนี่ เดี๋ยวผมเขี่ยให้ดู หอมมากนะครับนี่ จะมีลักษณะแบบนี้นะครับนี่ เตยป่า รู้สึกว่า ลูกเตยป่าเนี่ยจะ ช่วยได้ โรคบางอย่างนะครับพวกอ่าที่เท่าที่ผมรู้ว่าจะเป็นโรคพวก ความดันเบาหวานอะไรพวกนี้นะครับเขาจะช่วยได้ต้องต้มนะครับเขาบอกต้องต้ม โอ้รกมากไม่รู้เดินไม่ได้หรือเปล่าเนี่ย รกมากเลยนี่ โอ้โห รกจริงอะไรจริง ก่อนเราก็เดินทางนี้แหละ โอ้ ขออนุญาต มีดออกมาหน่อย วันนี้ผมไม่ได้เอาสัมภาระอะไรมาใดๆเลยนะครับ ผมมาตัวเปล่าแล้วก็มีเล่มหนึ่งกล้องตัวหนึ่งแค่นั้นนะครับ โอ้โหต้นไม้ น้องวัดก็มาดูนะน้องวัดบอกว่ารอดอยู่ประมาณห้าหกต้นนะครับ นี่ หลักที่เราปักเอาไว้ นี่นี่ไม่รู้ต้นอะไรนะครับแต่ว่า ไม่มีอะไรขึ้นมาเลย นี่แหละใช่นี่ป่ะอ๋อเสือหมอบไม่ใช่ ไม่รอดนะครับต้นนี้ โห มันหาแล้วไม่เจอเลยทีนี้ รู้สึกว่า <laughs> มันรกจริงๆ นะครับรกมาก โอ้ เดี๋ยวไปดู ข้างหน้าหน่อย ต้อง อ่ะ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้มีบรรยากาศอะไรที่สวยๆเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นคลิปที่ผมมาตาม คำขอนะครับจริงๆแล้ว ผมก็ควรจะต้องมาดูอยู่แล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่าที่นี่มันไม่ได้ใกล้เท่าไหร่โอ้นี่ นี่นี่นี่ น้องวัดมาดูแล้วนี่ รอยถอนหญ้าด้วย ต้นมะพร้าวไม่ใช่ <laughs> ต้นมะม่วงรอดนะครับโอ้ ต้นสูงเลยนี่ แตกยอดแล้วนะครับ โอ้ เดี๋ยวอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะออกผลออกออกลูกออกผลให้ อ่าเป็นอาหารสัตว์ได้นะครับนี่ แล้วก็กล้วยนี่อันนี้ไม่ใช่กล้วยป่านะครับ กล้วยน้ำว้านี่แหละที่เรามาปลูกกัน กล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหอมก็ไม่รู้ โอ้นี่มะพร้าวก็รอดนะครับนี่ มะพร้าวนี่เป็นอาหารให้กระรอกอย่างดีเลยนะครับ กระรอกนี่ชอบแทะลูกมะพร้าวนะครับนี่ มะม่วงนี่อีกต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็นู่นมะม่วงนู่นอีกต้นหนึ่ง นี่น้องวัดก็ได้มาถากถาง ไปบ้างแล้วนะครับก็อย่างที่ผมได้อธิบายได้บอกไปในคลิปว่าน้องวัดเนี่ยก็ได้มาดูบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้มาบ่อยนะครับนานๆมาทีนะครับ เดี๋ยวไปดูในต้นอื่นเขาบ้าง คลิปนี้ผมถ่ายแบบรีวิวเลยนะ ไม่ตรงไม่ตัดอะไรทั้งนั้นเลย นี่ มะม่วงต้นนี้ก็ต้นใหญ่แล้วนะครับ โอ้ ไม่รู้ว่าที่อื่นยังรอดอยู่หรือเปล่า นะครับผม ไปดูจุดอื่นบ้างนะครับ ตรงนี้อ้อนี่ ต้นมะกรูดนะครับรอดนะครับผมนี่ โอ้โหรอดนี่ต้นเบลอเลย นะครับมะกรูดนี่คือ มันเป็นอาหารให้สัตว์ได้ไหมไม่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 แน่ใจนะครับแต่ว่าสมมติว่าเราเดินป่ามาผ่านมาแถวนี้เรามาเก็บ เอาใบเขาเนี่ยไปปรุงอาหารได้อย่างเช่นพวกต้มยำอะไรพวกนี้มีส่วนผสมของ อ่ามะกรูดอยู่ มะตาดนี่ มะตาดต้นนี้ยังจำกันได้ไหมเอ่ยที่ผมได้ มาสอยเอาไปทำกับข้าวนะครับมะตาดแต่บางคนเขาเรียก แอปเปิลมอนนะครับ ลูกเขามีแล้วนะครับแต่ยังเล็กอยู่เลยนะครับนี่ผมเอาให้ดู เอาลูกใกล้ๆ เห็นไหมเอ่ยนี่ นะครับ ลูกยังเล็กอยู่เลยนะครับ โอ้โอ้ตรงนี้ดู ดูตรงนี้ดิ โล่งน่าทำกระต๊อบมากเลยนะครับนี่ บริเวณตรงนั้นนะครับน่าทำกระต๊อบมากเลย แล้วก็ตรงนี้เต็มไปด้วย ผักหนามนะครับแต่ว่ายอดเขาเนี่ยจะกันนะครับผม ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าดินที่เนี่ยเป็นดินทรายนะครับ มันไม่ใช่ดินเหนียวนะครับผม นี่ ต้นนี้นี่ เต่าลังก็เพิ่งแตก แตกต้นกล้ามาเมื่อหลายปีก่อนครับตอนนี้ก็ต้นค่อนข้างจะใหญ่แล้วนะครับแต่ว่ายัง ไม่สามารถนำหน่อเข้ามากินได้ครับอันนี้ก็เตยป่าเตยป่านี่ประโยชน์เขามี หลายอย่างนะครับสารเสือก็ได้นะครับผม สารเสือปูนอนจะอุ่นนะครับแม่ผมเนี่ยชอบทำนะครับลำธารที่นี่ก็อย่างที่ผมได้บอกไป ก็ยังมีน้ำเยอะเหมือนเดิมนะครับ ผมมาทำกระต๊อบนี้อีกสัก หลังดีหรือเปล่า แล้วก็ มาถากมาถางตรงนี้ให้โล่งแล้วปลูกอะไรเพิ่มนะครับอย่างเช่นพวกมะม่วง พวกมะละกออะไรพวกนี้จริงๆแล้วควรจะปลูกมะละกอนะครับเพราะว่ามะละกอเนี่ย มันจะออกผลได้ไวนะครับผม แล้วก็สัตว์ก็จะได้มีอาหารนะครับ ไม่เหมือนพวกมะม่วงมะพร้าวต้องใช้เวลาหลายๆปีนะครับกว่าจะออกดอกออกผลนะครับผม โอ้โหคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับที่จะ ผมพาพี่เพื่อนลุงป้านาอาเนี่ย มาดูผลงานของเรานะครับในอดีตนะครับตอนที่น้องวัดเนี่ยทำคลิปแรกๆเลยนะครับ เราเดินป่ากันค่อนข้างไกลแล้วก็เหนื่อยนะครับเหนื่อยมากเราแต่ละคลิปเราเหนื่อยเหนื่อยทุกคลิปแต่ว่า โอเค ถ้าพี่ๆเพื่อนชอบเราก็ยินดีที่จะทำมันนะครับผม ก็ การเข้าป่าของเรานะครับเราเน้นไปทาง เขาเรียกว่าอะไรอะ หลักความจริงมากกว่าอย่างเช่น การเข้าป่าเนี่ย สำคัญเลยนะครับ หลักๆเลยก็คือ อุปกรณ์อาหารนะครับ อุปกรณ์อาหาร แล้วก็ทักษะสำคัญเลยนะครับ ส่วนเครื่องรางของขลังอะไรพวกนี้มันแล้วแต่นะครับ ผมจะไม่แนะนำนะครับ เกี่ยวกับพวกเครื่องรางของขลังเพราะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็ผมไม่มีความรู้ด้านนี้ด้วยนะครับถึงแม้ พ่อแม่ปู่ย่าตายายผมนับถือพุทธเป็นศาสนาไหว้ผีกึ่งพุทธอะไรพวกเนี้ย แต่ผมก็ไม่ได้มีความรู้ด้านนี้ สักเท่าไหร่นะครับก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าความรู้ที่ผมมีก็มันพิสูจน์ไม่ได้นะครับแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่ามันไม่จริงนะครับผมผมไม่ขอปฏิเสธนะครับเพราะว่า บางคนก็บอกว่าจริงบางคนก็บอกไม่จริงนะครับอย่างเช่นคุณปู่ผมเนี่ยเขาจะเป็นพวก เล่นพวกจะเก่งเรื่อง มนต์นะครับมนต์ดำอะไรพวกนั้นเขาเก่งนะครับผมเขาเก่งดังนั้นผม ไม่รู้จะพูดยังไงดีเนาะ ของพวกนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมผมก็ไม่ลบหลู่เวลาเข้าป่านะครับผม ผมก็ทำตามนะครับ อย่างเช่นผมไปในพานเนี้ยในพานให้ทำอะไรผมก็ทำนะครับผม ผมก็ทำไปเอออย่านอนตรงนั้นนะอย่าล้างอย่าเอาหม้อไปล้างในห้วยนะอย่าเอาหม้อข้าวไปล้างในห้วยนะอย่าเอาไม้ย่างปลาไปย่างเนื้อสัตว์บกอย่าเอาไม้ย่าง ย่างเนื้อสัตว์น้ำไปย่างเนื้อสัตว์บกนะแค่นั้นเองนะครับแต่ เกี่ยวกับอะไรที่ ไหว้เจ้าถวายข้าวอะไรพวกเนี้ย ในหลักความเชื่อของผมแล้วมันทำไม่ได้นะครับอันนี้ไม่ใช่ผม ไม่ได้ทำนะครับมันทำไม่ได้นะครับผมมันเป็นกฎ ข้อห้ามอย่างเคร่งครัดเลยในหลักศาสนาอิสลามนะครับห้ามนะครับผมเราเข้าป่าผมก็ทำตามในหลักความเชื่อของผมนะครับ ถ้ามันเกี่ยวความเชื่อนะผมเข้าป่าเนี่ยเขาก็ทำตามของเขาผมก็ทำตามของผมแต่ในหลักปฏิบัติต่างๆอย่างเช่นพวก อันนั้นอย่างที่ผมได้กล่าวไปพวกเอาหม้อข้าวไปล้างในน้ำเอาไม้ย่างเนื้อสัตว์น้ำไปย่างเนื้อสัตว์บกเนี่ย นะครับอันนี้ผมก็ ทำตามนะครับทำตามเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับพิธีกรรมอะไรนะครับมันไม่เกี่ยวกับการการกราบไหว้อะไรซึ่งศาสนาอิสลามเนี่ยเขาห้ามกราบไหว้สิ่งอื่นใด นะครับห้ามห้ามเลยนะครับอ่ะก็ผมว่า พี่น้องมุสลิม แล้วก็พี่น้องคนพุทธคนคริสต์ก็น่าจะรู้กันดีในบางคนน่าจะรู้กันดีในข้อนี้ของศาสนาอิสลามนะครับผม ก็ผมไม่ได้แบ่งแยกนะครับผมไม่ได้แบ่งแยกผมอยู่ได้ทุกคนผมกลับบ้านผมก็กลับไปนอนกับพ่อกับแม่ได้แล้วก็ไปทานข้าวกับพ่อกับแม่ได้นะครับแต่เครื่องของ เครื่องไอ้พวกเครื่องครัวอะไรพวกนี้แม่พวกจานพวกช้อนพวกพวกเนี้ย ก็จะมีของผมเองเฉพาะนะครับผมผมไม่ได้รังเกียจจริงๆแล้วจานช้อนในบ้านผมใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับแต่ว่าก็ต้องล้างให้สะอาดจริงๆแม่ผมก็ สะอาดล้างให้สะอาดอยู่แล้วนะครับผมไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับ ก็ต้นไม้ที่ผมได้พาดูเมื่อกี้ก็รอดรอดอยู่ไม่กี่ต้นเองนะครับแต่ก็ยังดีกว่าไม่รอดเลยนะครับผมเพราะว่าไฟป่ามามาหนักมากปีนี้อย่างที่ผมได้บอกไปตั้งแต่ต้นนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ทุเรียนไม่รอดนะครับเสียดายมากทุเรียน ทุเรียนเนี่ยเป็นผลไม้ที่ผมชอบ มากๆเลยนะครับผมชอบมากๆก็ไม่รอดเสียดายจังเลยแต่ก็อย่างว่านะครับทุเรียนมันไม่ได้ปลูกกันง่ายๆนะครับถ้าจะปลูกให้รอดเนี่ยมันต้องดูแล นะครับผมมันต้องใช้เวลากับมันเยอะๆนะครับ ก็ อากาศวันนี้นะครับที่ผมมาก็ยุงจะเยอะหน่อยแล้วก็ ฟ้าครึ้มทั้งวันเลย ตั้งแต่เช้าเลยนะครับกว่าผมจะเดินมาถึงอันนี้คือผมไม่ได้มาค้างนะครับเพราะว่าผมมาคนเดียวด้วยแล้วก็ผมไม่คิดจะมาค้างด้วยผมจะได้มาถ่ายตรงเนี้ยให้พี่วินเพื่อนที่ข้องใจเนี่ยหายข้องใจกันเฉยๆนะครับ แล้วก็ผมจะได้ไปถ่ายที่อื่นต่อ ผมยังไม่รู้ว่าผมจะทำ คลิปอะไรดีนะครับก็คงจะเป็นการพาเข้าป่าอาจจะขัดห้างบ้างสร้างที่พักบ้างในป่านะครับผมแต่ว่าผมพยายามจะให้ มันแตกต่างออกไปไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็บางคลิปเนี่ย ผมก็ให้ความรู้ไป นะครับไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็ผมไม่ได้มีความรู้ระดับปรมาจารย์นะครับผมไม่ไม่ค่อยมีทฤษฎีอะไรเท่าไหร่ผมอาศัยประสบการณ์ล้วนๆนะครับผม ผมก็เดินป่ามาตั้งแต่เด็กแล้วนะ ผมเดินแบบป่าใหญ่มากตอนเด็กๆผมเดินป่าใหญ่มากๆนะครับผมแล้วก็ป่าที่ผมเดินส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะมีประวัติ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ทำร้ายคน คนเจอคนเจอสิ่งลี้ลับอะไรพวกเนี้ย นะครับโดยเฉพาะป่าที่ผมไปเดินฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับหรือฝั่งรัฐกะเหรี่ยงนะครับตรงนั้น เมื่อก่อนสมัยก่อน คนที่เขาทำปางไม้เหรอเขาเรียกนะครับที่เขาไปตัดไม้ใน น่าจะปีสามสามศูนย์ป่ะผมจำไม่ได้นะครับ ในตอนนั้นน่ะ คนตายกันเยอะเป็นไข้ป่าตายบ้างอุบัติเหตุบ้าง รถคว่ำบ้างต้นไม้ล้มทับบ้างเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ ช่วงปีสามเก้าปีสี่ศูนย์นะครับ ก็มีการสู้รบกัน พม่าขับไล่ชาวกะเหรี่ยง นะครับตายข้างทางบ้างยิงกันตายโอ้เยอะนะครับผมเยอะที่ผมไปนี่ก็คือบางทีเศษซากของ ระเบิดที่หลงเหลืออยู่ก็ยังมีนะครับผมก็ยังมี ดังนั้น เวลาผมเข้ารัฐกะเหรี่ยงเนี่ยชาวบ้านมักจะเตือนผมเสมอว่าอย่าเดินออกนอกเส้นทางเด็ดขาดนะครับผมเพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเนี่ยเดินออกนอกเส้นทางแล้วไปเหยียบระเบิดนะครับแต่ก็ไม่ถึงขาขาดเพราะว่ามันเป็นระเบิดที่มันเสื่อมสภาพแล้วนะครับก็เป็นแผลฉกรรจ์ใหญ่อยู่รักษานานอยู่นะครับผมก็ถือว่าสาหัสพอสมควรนะครับแล้วก็สัตว์ป่าเดินระเบิดก็มีนะครับเวลาไฟป่ามา ระเบิดเก่าๆที่อยู่ฝั่งใต้ดินเนี่ยระเบิดขึ้นมาก็มีนะครับดังนั้น ทางรัฐกะเหรี่ยงเนี่ยเรื่องระเบิดเนี่ย ต้องระวังนะครับต้องระวังมากๆเราเดินทางถ่ายคลิปเนี่ยเป็นป่าจริงๆนะครับแล้วก็อันตรายจริงๆเราไม่ได้เมคขึ้นมานะครับผม ส่วน ในคลิปผมเจอแสงสีแดง มันจริงๆในโลกความจริงเจอไหมเจอนะครับเจอแต่ของพวกเนี้ยมันถ่ายไม่ติดนะครับผมมันถ่ายไม่ติด ถ้าช่องไหนคลิปไหนที่บอกเจอของพวกนี้นะ มันเป็นคอนเทนต์นะครับมันเป็นการแสดงดังนั้นดูก็อย่าไปซีเรียสมากอย่าไปเวลาจะเชื่ออะไรนะครับเราต้องเชื่ออย่างมีเหตุมีผลนะครับผมในหลักความเป็นจริงเนี่ยเราต้องถามคนว่าโอเคคนเดินป่าจริงๆอ่ะบางคนเคยเจอไหมแน่นอนบางคนเคยเจอบางคนบอกไม่เคยเจอนะครับที่เคยเจอแล้วถ่ายติดไหมมันถ่ายไม่ติดนะครับผมถ่ายไม่ติดของพวกนี้ถ่ายไม่ติดนะครับผมแม้กระทั่งผมเองนะครับที่ถ่ายคลิปกับน้องๆเมื่อก่อนไปนอนที่ ไอ้ที่ต้นไม้ยักษ์อ่ะ ได้ยินเสียงเดินก็แก๊กข้างๆนะใกล้ๆเนี่ยถ่ายถ่ายอ่ะนึกว่าติดนะครับพอ เปิดกล้องเออพอมาเช็คเฟรมทีหลังเอ้าปรากฏว่าไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับไม่มีเสียงอะไรเลยนั่นคือสิ่งลี้ลับมันถ่ายไม่ติดง่ายๆนะครับ หนึ่งในล้านนะครับที่ถ่ายติดนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ เป็นคลิปพามาดูต้นไม้แล้วก็มาบ่นนะครับ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมก็ผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับเพราะผม <laughs> หา location ที่มันคิดว่าคุ้มค่าคนดูนะครับดูแล้วคุ้มค่านะครับดูแล้วคุ้มค่ากันสนับสนุนนะครับยังไม่ได้นะครับผมก็แต่ก็ผมคิดว่าจะไปที่นู่นบ้านกระต๊อบพันดำนะครับผมจะไปหาที่ดีๆมาทำกระต๊อบบรรยากาศดีๆน้ำเยอะๆนะครับผมแล้วก็ปลูกนั่นปลูกนี่แล้วก็แนะนำพืชต่างๆนะครับอาหารป่าต่างๆให้พี่ๆเพื่อนลุงป้านาเนี่ยได้ดูกันได้รู้จักกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็จะต้องลาพี่ๆเพื่อนไว้เพียงเท่านี้เป็นแค่คลิปวิดีโอสั้นๆนะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็ฝากคนพี่ๆเพื่อนๆคนใหม่ๆท่านใหม่ๆเข้ามาชมคลิปของผมครั้งแรกเนี่ยอย่าลืมกด ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่งให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ